ดู สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูก็จะมารีวิวกระเป๋านะคะ จะมารีวิวกระเป๋ากันนะคะ กระเป๋าใบนี้นะคะ จะดีมากเลยนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ข้างในก็จะเป็นสีแดงค่ะ แต่ทุกคนไม่เห็นหรอกนะคะว่ามันเป็นสีแดงขนาดไหน มีแต่หนูที่เห็นนะคะ นี่ค่ะเป็นสีแดงคล้ำเลือดนะคะ นี่ดูสิคะกำลังเป็นสีแดงคล้ำเลือด ก็เขาก็จะแถมสายมาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ นี่คือสายของมันนะคะ คือสายค่ะ นี่คือสาย ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ประดับตกแต่งของเขานะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะลองมาเช็คดูค่ะว่าเขาปัดฝุ่นกันหรือยัง เดี๋ยวเราดูกันเลยค่ะ ไปเลย เขาปัดฝุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมารีวิวนะคะ รีวิวแบบ Special English นะคะ ก็ไม่ค่อยเป็นแบบนี้เท่าไหร่หรอกค่ะ ก็เอาแบบดี หนูชอบมากแบบนี้นะคะ มีคนให้มานะคะ หนูไม่ได้ซื้อคนเดียวนะ มีคนให้หนูมา ยายของหนูนะคะ ให้มาค่ะ แต่เป็นยายซอยสแกงงามชุ่มแจ่มนะคะ ซอยสแกงงาม 54 ค่ะ ถ้าใครอยากเจอก็มาดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะว่าจะสวยขนาดไหน ถ้าทุกคนอยากได้ก็ไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าซื้อมาที่ไหนนะคะ ก็ไม่พูดเยอะนะคะ แค่นี้แล้วค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ love love นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมมาดูคลิปเรากันเยอะๆนะคะ บาย เอ้ย เดี๋ยวเราไม่ได้บ่ายค่ะ คือเราเนี่ยนะคะ เรากำลังจะถ่ายทำคลิปนี้อยู่นะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับคลิปรีวิวค่ะ เป็นคลิปรีวิวกระเป๋าอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปแบบนี้แหละค่ะ ก็ยังไม่ลานะคะ จะให้ถึง 11 เอ้ย 16:40 น. นะคะ ก็ลายังไม่ได้ลาเท่านี้นะคะ ก็เหลืออยู่อีกนิดนึงค่ะ อันดับต่อไปเราก็จะให้ยายจูสวัสดีทุกคนเลยค่ะยายจูสวัสดีทุกคนหน่อย
เจ๊ค่ะ
วันนี้จะมารีวิวอะไรคะ รีวิวหมอน ยายจูก็บอกว่ารีวิวหมอน
เรื่องหมอนค่ะ
หมอนเป็นยังไงบ้างคะ ลองดูหน่อยเนี่ยค่ะคือหมอนโปเกมอนนะคะ ที่ยายจูชอบเอามาพาดตลอดเลยนะคะ ก็ยินดีคนที่ชอบตัวปิกาจูด้วยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ ตอนนี้ก็รีวิวของครบแล้วนะคะ เหลือแต่กระเป๋าของยายจูแล้วก็โต๊ะนักเรียนของเรานะคะ อย่าลืมมาดูคลิปนี้กันได้นะสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Love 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 นะคะ